สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะ ก็ อ่าวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณช่วงอ่าสี่โมงนิดๆนะคะสี่โมงกว่าน้องแนนก็เอานิวตันนอนพอดีนอนหลับแล้วนะคะ น้องแนนก็เลยมาแบกไม้นะคะที่อ่าแม่ตัดไว้นะคะพอตัดไม้เสร็จแม่ก็ปวดหลังแล้วก็ขยับไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ลากไปนะคะ น้องแนนก็เลยอาสามาลากให้นะคะ ปกติก็ถ้าพี่นัทไปทำงานก็แม่ก็ต้องทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องแนนต้องต้องเลี้ยงนิวตันนะคะ แต่นี่พี่นัทก็อยู่นะคะ ก็เลยเอานิวตันนอนไว้แล้วพ่อเขาก็นอนด้วยนะคะ เห็นบอกว่าจะพักแป๊บนึงก็เลยให้พักแล้วน้องแนนก็มาแบกไม้คนเดียวนะคะ ไม้ที่แม่แตะตัดไว้แต่แม่ก็อยู่นั่นแหละ อยู่หลังบ้านนะคะ นี่น้องแนนก็เดินมาข้างหลังบ้าน ไม่ใช่ที่ดินเรานะคะ ที่ดินบ้านลุงเขานั่นบ้านนะคะ เห็นบ้านเล็กๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านลุง ก็จะเป็นที่ดินเขานะคะ แล้วก็อันนี้กอไผ่เขาด้วย ที่น้องแนนเคยมาตัดก็แม่รอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นที่ดินเขา แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะขุด เหมือนจะจะขายหน้าดินนะคะเขาจะขุดดินไว้เพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ ก็เห็นจะขุดเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นที่ที่เขาขุดไว้นะคะ ฝั่งนู้น นู่นมีคนด้วยสองคนนู่นมีคนสองคนด้วย นะคะ ก็เขาจะขูดหน้าดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเห็นเขาบอกว่า เขาจะขุดต้นไผ่นี้ด้วยนะคะ แม่ก็เลยเห็นว่า เขาจะขุดออกแล้วก็เลยขอเขาตัดไม้ไว้นะคะ เอาไว้ใช้ที่บ้านนะคะ เพราะว่า ที่บ้านก็แม่ก็ทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆนะคะ แบบ เอามาทำเป็นเสามั่งนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ แม่ก็เลยตัดไว้ โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องแนนพาดูนะคะ ว่าแม่ตัดไว้ก็ไม่เยอะหรอกน้องแนนแบกแบกประมาณ อ่าสี่ห้ารอบก็ก็หมดแล้วนะคะน้องแนน ค่อยๆแบกไป มันไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันด้วย ปกติก็แบกไกลกว่านี้อีกอยู่บ้านนี่แบกโอ้ข้ามภูเขาสองสามลูกเลยค่ะ กว่าจะได้ไม้ดีๆนะคะเดี๋ยวน้องแนนพาดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นไม้ที่แม่ตัดไว้นะคะ ก็แม่ตัดไว้ไม่เยอะนะคะ มีประมาณนี้เองนะคะ น้องแนนไม่โอ้น้องแนนลืมไม่ได้เอาเชือกมา อ่าไม่เป็นไรน้องแนนเอาท่อนใหญ่ๆไปนะคะ รอบหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาเชือกมาผูกแล้วก็มาแบกเอานะคะ จะได้แบบว่าไม่ยาก นี่นะคะ จะประมาณนี้ ข้างในก็เมื่อก่อนเคยมาก็แม่ก็กลัวงูเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะรกร้างกว่านี้ แต่รอบนี้ก็อ๋อ ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม <laughs> นี่นะคะ ก็น้องแนนเคยมาแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่น้องแนนเคยมาจับลูกแมวด้วย ที่น้องแนนเอามาถ่ายคลิปไว้น่าจะใช่ในอีกช่องหนึ่งนะคะ นี่ ก็ข้างหลังนี้นะคะ แม่อยู่คนเดียวแม่ก็ไม่ค่อยกล้ามาหรอกมาก็จะมีเพื่อนมาด้วย นี่ฝั่งโน้นเขาก็จะขุดหน้าดินไปหมดแล้ว น้องแนนก็ แต่ถ้าเป็นที่ดินเราก็ดีไปอีกแบบหนึ่งหนึ่งแบบว่าจะทำกระท่อมเล็กๆข้างใต้นี้ก็ได้นะคะ นอนเล่นเหมือนบ้านนอกบ้านน้องแนน โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแนนอ่าเริ่มแบกไม้เลยดีกว่าโมแต่พูดเยอะเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะ จะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวต้องทำข้าวให้น้องนิวตันด้วย ทำข้าวทำ อาบน้ำวันนี้ก็ล้มสองรอบเลย ดื้อมากๆ พี่นัดมาช่วยน้องแนนแล้วนะคะ
ยกไหวแล้ว
ทีแรกไหวเมื่อกี้นี่มันติดเฉยๆมันติดตรงนี้ไง ตรงข้อเนี่ย ไหวไหม แบกสองคนนอกนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
ไหวเหรอ ไหวก็ไป เดี๋ยวหนูจะเอาไปสองลำไป
เอ้ยระวังนะ
โอ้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 ไปไปไป ไหวเปล่า
ไหว
โอ้ย เสียง <laughs> ไหว <laughs> ไปแล้วค่ะ ทุกคน เดี๋ยวน้องแนนก็จะแบกสองลำนะคะ เล็กๆ ไม่เล็กหรอก <laughs> หนัก ฮึบ นี่นะคะ น้องแนนก็ได้สองลำเล็กๆมานะคะ แต่ก็ หนักนะคะ เพราะว่าจะเป็นท่อนที่เนื้อหนาๆ น้องแนนก็เลยได้ ได้มาสองลำเล็กๆ <laughs> พี่นัทได้ลำใหญ่ๆไป
ยกไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ ไม่ไหวจะยิ้มแบบนี้แล้ว <laughs> จะสลับไปกัน แล้วทำไมไม่เก็บให้เป็นที่แล้ว แม่ต้องมาลากอีก นะคะ เดินแค่แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว แป๊บเดียวเอง ไว้แค่ตรงนี้เหรอแม่ เดี๋ยวน้องแนนวางก่อน
อันนี้หนักมากเพราะ
เป็นไง อันเมื่อกี้นี่ไม่หนักเหรอ
ตัวเนี้ยหนักกว่าเพราะโคนมันตัน
ตันใช่ไหม <laughs> เนื้อมันจะหนามาก เอาไว้ตรงๆข้างในเลยป๊า
นะ
นั่นไง ที่หนูจัดไว้อะ
แม่ตัดผิดอ่ะ แม่ตัดเอาข้าง ข้างตีนมันไว้ ไปตัดเอาข้างตีนมันออก ทำเสานั่นไง
โอ้ย
ตัดผิดอ่ะตามเซาะทิ้งหมดเลย ตายไหม
เสียดาย
เดี๋ยววันนี้ไป จะเก็บผักทำแกงหอย
ที่ไหน
นั่นไงเก็บผักเหมือนวันนั้นไง
โอเค ก็วันนั้นน้องแนนได้กินแกงหอย
แกงหอยขม แกงหอยขม
วันวันนั้นน้องแนนได้กินแกงหอยขมแล้วแบบอร่อยแบบ อร่อยจนไม่อยากกินข้าวให้หมดอ่ะ อยากกินไปเรื่อยๆเลย ชอบมาก ซื้อหอยมาแม่บนอีกแล้วแม่บอกว่าซื้อมาอีกแล้ว <laughs> ชอบนานๆกินที ถ้าแบบต้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ น้องแนนดุดไม่ไหว ตอนย้ายมาอยู่บ้านแรกๆน้องแนนก็ดูดหอยได้แค่ตัวเดียว แกงตั้งหม้อหนึ่ง ไม่เคยกินกินไม่เป็นพอกินเป็นอร่อยมาก ที่จริงไม้มันก็มีแต่เล็กๆแหละ แต่มันเนื้อมันหนักมากๆ แม่เลือกไว้ อันนี้เขาขุดมันทิ้งไว้แล้วเขาไม่เอา น่าตายอ่ะ
นี่เขาขุดดูมาถึงนี่แล้ว
เห็นแล้วจ้ะ นี่ไงเขาขุดมาตรงนี้แล้วนะ
ฮะ
ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
เป็นคลองเหรอ
น่าจะต่อไปก็จะเป็นน้ำแหละ แต่ตรงนี้เขาขุดมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเหรอจ๊ะ
ลองไปดูไหมล่ะ
ไปสิ แม่ไป แม่ไปดูมาแล้ว เวลาเดินแบบนี้กลัวอย่างเดียวคือหนอน ไม่ชอบ ไม่ชอบหนอน
ตรงนี้มันเป็นอะไร
ก็เป็นที่เขาขุดเหมือนกันแหละ แต่ขุดไว้เก่าแล้ว
อ๋อ
นี่เป็นหนองน้ำแล้ว
โหมันลึกมากเลยนะ
ใช่แล้ว
ลึกมากเลยอะ
น่าจะมีปลานะตรงนี้
ตรงนู้นน่ะลึกมากเลย
เนาะ ใช่แล้ว ไป เราไปดูที่
ที่เราเคยมาจับแมว
ใช่ ผักบุ้งอ่อนๆนะเนี่ย โอ้ย ผักบุ้งมีแต่ดีๆเลยอ่ะพ่อเอ้ย ไม่รู้ยังยังไม่มีอะไรทำกินอ่ะ มีแล้วค่อยมามาดูมาเก็บดีกว่า
อืม
เป็นไง
ระวังตกระวังตก รถลงข้างล่างนู่น
อ๋อ อืม เป็นแบบคล้ายๆกับแบบ อะไรนั่นที่เขาไปกันอะ แกรนแกนอะไรนะป๊า
แกนแกนยอด
ใช่ อยากไปมาก ไม่เคยได้ไปอยู่
ขุดมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ไง ทะลุตรงนี้แล้ว อันนี้เขาบอกว่าเขาจะขายเรื่อยๆนะเนี่ย
มันจะถึงบ้านเราแล้วไง
ใช่แล้ว แต่มันลึกมากเลยเนาะ ลึกนะป๊าเนาะ แต่อย่าทำถนนเข้ามาตรงบ้านเราก็พอ เพราะกลัวลูกไง อืม รถสิบล้อหกล้อ เมื่อก่อนน้องแนนก็เคยนั่งรถแบบนี้แหละ ไปกับพี่สาวอีกคนนึง แก
ว่าต่อไปก็จะทำถนนถนนถนนลัดไปถึงข้างล่าง
เหรอ อืม
น่ากลัวนะ
ใช่
แล้วถ้ามันไปมันน้ำมันมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นน้ำเต็มนี่เลยทำไง
ถ้าฝนตกอะนะมันจะเยอะขึ้นแหละ
แล้วบ้านเราก็ใกล้ด้วยไง
ใช่ เราจะไม่เล่นน้ำเหรอ
ไม่มันอันตรายไงมันใกล้บ้านเรา
อ๋อ ก็ภาวนาอย่าให้มันมันทำถนนทะลุมาจากข้างบ้านเราก็พอ ใช่ไหมล่ะ
อืม
ลูกเราก็คงไม่เดินมาหลงตรงนี้หรอก แต่ถ้ามีถนนน่ะเด็กอะอยากรู้อยากเห็นไง นี่ อ่า ต้นกล้วยไอ้นี่หรือเปล่า เราจะได้เราจะได้ไปขุดไปขายเนี่ย
กล้วยด่างเหรอ
ใช่
คล้ายๆกล้วยด่างเลยนู่นไม่ใช่กล้วยด่างแต่ว่าเป็น หญ้าด่าง
เอาโอ้ยฉันก็มองตั้งนาน
ที่สวยนะ พี่ว่าพี่ว่าสวยนะเนี่ย
สวย
เนาะ
ใช่
สวยอ่ะเนี่ย มันไม่ใช่หญ้ามันเป็นหญ้าแต่ว่าแบบมัน
มันเป็นต้นไอ้นี่แหละต้นเดียวกันแหละ แต่มันแค่
ใช่แต่มันด่าง
แต่ต้นกล้วยนี่ดังไหมล่ะนี่
ทีนี้ ฮะ
กล้วยดังหรือเปล่า
เนี่ยไม่รู้ แต่
อย่าไปจิ้มมัน
แต่มันคล้ายๆเหมือนกับมันจะด่างนะแต่ไม่น่าด่างหรอกมันเล็กอยู่
ใช่
แต่อันเนี้ยสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งภายในอาทิตย์หน้า ถ้ามันดังเราจะได้มาเก็บมาขาย
ว่าเอาต้นนี้ไปปลูกดีกว่า
ปลูกทำไมต้นหญ้า
ก็มันสวยไง
<laughs> ไม่ต้อง เอาจริงๆต้นพวกนี้อ่ะมันปลูกเวลาเราปลูกอะมันไม่ค่อยจะโตหรอก เพราะว่ามันเป็นหญ้าธรรมชาติไง
นี่ไงสวยดีนะ
นั่น <laughs> อยากได้อ่ะอยากได้ก็
เออสวยดี
ถอดไป ไปปลูกที่ไหนล่ะ
เนี่ยก็มันด่างนะเนี่ย
<laughs> หญ้าด่างเขาไม่ซื้อหรอก
เอาไม่ซื้อเราก็ปลูกไว้สวยงามเนาะ
อยากได้ต้นกล้วยด่างสักต้นหนึ่งแม่ นี่ โอ้ <laughs> สวย
สวยสวย
เอาไปปลูกที่ไหนล่ะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราแบกแบกไม้ต่อดีกว่าค่ะ หมดยัง <laughs> หมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้
แม่เขามาเอาคนเดียวได้ไง
เข้ามากับยายนี
ไม่แล้วกองนี่คือแม่เขาตัดคนเดียวนะ
ไม่เขาตัดด้วยกัน
ครับ
อืม
เรื่องงาน
ไป
เนี่ยแหละถึงเขาถึงป่วยสามวัน
โอ้ยเพราะแบบนี้ หนูบอกแล้วว่า
ก็ตัด
หนูบอกแล้วว่า ไป ป่วยเพราะแบบนี้แหละ โอ้ย ตีหนูด้วย เข้ามากับยายนีแล้วก็ ลูกชาย ลูกลูกสะใภ้ นะสามคน สี่คน วันหนึ่งเต็มเต็มอ่ะ ป้า แม่ไปอยู่วันหนึ่งเต็มเต็มอ่ะ
เยอะมาก
หมดแล้วเป็นไง
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไง
<laughs>
มาแล้ว
ก็เราแบกไม้เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
เรียบร้อย
หมดแรงนะครับ
<laughs> ไม่หมดแรงหรอกคันนิดนึง เพราะว่าหญ้าเขาเขาฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ ก็เลยจะคันๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าแบกไม้นะคะ <laughs> ไม่มีอะไรทำอยู่บ้านนะคะ ก็เป็นคลิปแบกไม้นะคะ ก็แม่ตัดไม้ไว้เอาไว้ทำตรงนี้หลังคาตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมนี่
เห็นนี่ไง
เอาไว้ทำหลังคาตรงนี้นะคะ แม่ก็ไป
ตอนนี้เริ่มผุแล้ว ตอนนี้น่าจะปีหนึ่งได้แล้วอะ
อืมปีกว่าแล้วมั้งใช่
ปีกว่าแล้ว
ตั้งแต่หนูตั้นเล็กๆเลยอะค่ะ ก็ปีกว่าแล้วก็พอแล้วแหละปีหนึ่งเนาะกำลังพอดีแล้วก็แม่ก็ไปเกี่ยวฝั่งนู้นไว้ด้วย
ก็เปลี่ยนไม้ใหม่ แล้ว
เกี่ยวไว้ทำใหม่
เตรียมไผ่ยาคาด้วย
ใช่ ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น้องแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับน้องแนนแล้วก็พี่นัทนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคร
ขัอบคุณค่ะ
บ อันนี้ต้นแรดิชเนี่ยใช่ไหม
ใช่แล้วหนูถ่ายคลิปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
จริงๆ